จุดเน้นการดำเนินงาน กรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณ 2568 1. Quick Win ระยะเร่งด่วน ภายใน 6 เดือน ล็อกเป้า เฝ้าฟื้นฟูการช่วยเหลือเด็กและเยาวชนที่หลุดออกจากระบบการศึกษา รวมถึงเด็กตกหล่นให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา ล็อกเป้า ร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่และชุมชน เพื่อสำรวจ ค้นหา และเก็บข้อมูลเด็กและเยาวชนที่หลุดออกจากระบบการศึกษารวมถึงเด็กตกหล่น รวมทั้งมีฐานข้อมูลเพื่อระบุตัวตนและติดตาม และเฝ้าฟื้นฟูการออกแบบมาตรการให้ความช่วยเหลือที่ตรงจุดร่วมกับโรงเรียน หน่วยงานราชการ และชุมชน รวมทั้งจัดทำแนวทางเพื่อส่งเสริมให้มีโอกาสกลับเข้าสู่ระบบการศึกษาหรือโอกาสในการพัฒนาด้านอื่นๆ อาทิ การพัฒนาทักษะชีวิต การพัฒนาทักษะอาชีพ การจัดระบบวัดผลเทียบระดับการศึกษาและประเมินผลการศึกษา เพื่อส่งเสริมผู้ที่มีความสามารถเป็นเลิศให้ได้รับคุณวุฒิการศึกษา เพื่อใช้ประโยชน์ในการเข้าศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น หรือการพัฒนาตนเองในด้านอื่นๆ สำรวจประชากรผู้ไม่รู้หนังสือ ประสานการทำงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการสำรวจและจัดทำฐานข้อมูลเพื่อนำไปใช้ในการวางแผนพัฒนาหลักสูตร และจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมการเรียนรู้หนังสือเพื่อลดอัตราการไม่รู้หนังสือของประชาชนวัย 15 ปีขึ้นไป ให้เป็นไปตามตัวชี้วัดของ IMD พัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในที่สอดคล้องกับบริบทและภารกิจของกรมส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพร้อมรับการประเมินคุณภาพภายนอก ด้านการสร้างโอกาสเข้าถึงการเรียนรู้ เรียนทุกที่ รู้ทุกเวลา Anywhere Anytime ส่งเสริมการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัย รวมทั้ง AI มาใช้จัดการเรียนรู้ ผ่านช่องทางเรียนรู้ทั้งออนไลน์ ออนไซต์ และออนแอร์ อาทิ ห้องสมุดอิเล็กทรอนิกส์ ห้องเรียนออนไลน์ แอปพลิเคชัน แพลตฟอร์มการเรียนรู้ อ่านได้ทุกที่ เข้าถึงได้ทุกคน สร้างพื้นที่และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเชิงรุก พัฒนาห้องสมุดประชาชนให้มีบรรยากาศและสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการอ่าน มีความพร้อมในการบริการที่ทันสมัย พร้อมทั้งพัฒนารูปแบบส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ที่หลากหลาย อาทิ รถส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ รวมถึงห้องสมุดออนไลน์ บริการอีบุ๊ก เพื่อให้บริการกับประชาชนในพื้นที่อย่างทั่วถึง และอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน เพื่อสนับสนุนการสร้างเครือข่ายส่งเสริมการอ่าน สร้างโอกาสให้คนทุกช่วงวัยเข้าถึงการศึกษาได้อย่างเท่าเทียมและมีคุณภาพ พร้อมพัฒนาทักษะด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี การคิดวิเคราะห์อย่างมีเหตุผล และทักษะจำเป็นแห่งอนาคต ด้านการยกระดับคุณภาพการจัดการเรียนรู้ พัฒนาระบบสะสมหน่วยการเรียนรู้ในธนาคารหน่วยกิต ที่สามารถเชื่อมโยงการศึกษาและการเรียนรู้ในทุกระดับและประเภท เพื่อประโยชน์ในการออกใบรับรองคุณวุฒิ ใบรับรองความรู้ หรือการประกอบอาชีพหรือวิชาชีพต่อไป จัดให้มีระบบแนะแนวทางสำหรับผู้เรียน เพื่อช่วยให้สามารถวางแผนเส้นทางการศึกษาต่อ หรือเส้นทางอาชีพที่สอดคล้องกับความถนัดและความสนใจ รวมทั้งสร้างแผนการเรียนรู้รายบุคคลที่เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมาย เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต สตร 1 สร้างงาน สร้างรายได้ ส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านหลักสูตรที่เน้นการปฏิบัติและการฝึกทักษะอาชีพที่สามารถนำไปใช้ในการประกอบอาชีพได้จริง โดยเน้นทักษะที่ตอบโจทย์ตลาดแรงงาน อาทิ ทักษะดิจิทัล ทักษะด้านเทคโนโลยี การเกษตรสมัยใหม่ และงานบริการ เพื่อให้ผู้เรียนมีสมรรถนะและนำความรู้ไปประกอบอาชีพและสร้างรายได้อย่างยั่งยืน ดูแล Safety Zone ส่งเสริมมาตรการความปลอดภัยให้กับผู้เรียน จัดให้มีระบบดูแล เฝ้าระวัง และเตือนภัย สร้างความร่วมมือกับหน่วยงานความปลอดภัยในพื้นที่ รวมทั้งเฝ้าระวัง และประเมินสถานการณ์ความปลอดภัยในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา 1 อำเภอ 1 หน่วยจัดการเรียนรู้คุณภาพ ส่งเสริมให้มีการพัฒนาหน่วยจัดการเรียนรู้ที่มีคุณภาพอย่างน้อยอำเภอละ 1 แห่ง รวมทั้งให้มีการพัฒนาหน่วยจัดการเรียนรู้ให้มีความพร้อมในการจัดและให้บริการการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพและมาตรฐาน ด้านการสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ จับมือไว้ แล้วไปด้วยกัน ส่งเสริมความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภายในและภายนอกกระทรวงศึกษาธิการ อาทิ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์กรเอกชน องค์กรระหว่างประเทศ ในการจัด ส่งเสริม และสนับสนุนการเรียนรู้ให้กับประชาชน เพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ สร้างวิทยากรจากภูมิปัญญาท้องถิ่น หรือปราชญ์ชาวบ้าน เพื่ออนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นให้คงไว้ โดยส่งเสริมกระบวนการจัดการเรียนรู้และพัฒนาแหล่งเรียนรู้ภายในชุมชน ส่งเสริมให้ประชาชนมีนิสัยรักการเรียนรู้ผ่านกลไกอาสาสมัครส่งเสริมการเรียนรู้ อสกร เพื่อส่งเสริมการสร้างสภาพแวดล้อมของชุมชน ท้องถิ่น สังคม ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ พัฒนาศักยภาพอาสาสมัคร สกร ในการขับเคลื่อนชุมชนในการปลูกฝังและพัฒนาทักษะการเรียนรู้ของประชาชน ด้านการพัฒนาประสิทธิภาพบุคลากรและระบบบริหารจัดการ เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงานบุคคล ทั้งการดูแลเรื่องสวัสดิการ สร้างขวัญและกำลังใจและความก้าวหน้าให้กับบุคลากร อาทิ การประเมินวิทยฐานะ การโอนย้าย และการลดภาระงาน รวมทั้งพัฒนาขีดความสามารถและสมรรถนะบุคลากรให้มีความพร้อมด้านวิชาการและทักษะที่เหมาะสมตามสายงาน พัฒนาประสิทธิภาพระบบบริหารจัดการภายใต้หลักการ ถูกต้อง รวดเร็ว ประโยชน์ ประหยัด วิเคราะห์สภาพแวดล้อมร่วมกัน สร้างระบบการทำงานเป็นทีมที่เข้มแข็ง นำเทคโนโลยีมาใช้บริหารจัดการ ปรับลดภาระงานที่ไม่จำเป็นหรือซ้ำซ้อน มีระบบข้อมูลสารสนเทศ รวมทั้งการจัดทำฐานข้อมูลการเรียนรู้ในทุกมิติ เป็นข้อมูลใช้ประกอบในการส่งเสริมการเรียนรู้ ส่งเสริมให้หน่วยงานและบุคลากรปฏิบัติงานตามหลักธรรมาภิบาล เพื่อเป็นการพัฒนาระบบการบริหารงานของหน่วยงานให้มีประสิทธิภาพ และลดโอกาสในการทุจริตและประพฤติมิชอบ การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ โดยการขับเคลื่อนสู่สถานศึกษา เพื่อการบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน รวมทั้งการขับเคลื่อนงานตามข้อสั่งการและแนวปฏิบัติของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นำนโยบายสู่การปฏิบัติยึดหลักธรรมาภิบาล น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง รักสิ่งแวดล้อม ตลอดจนการเป็นต้นแบบการคิดวิเคราะห์ และการอ่านของครูและบุคลากรทางการศึกษา ทั้งหมดนี้คือจุดเน้นการดำเนินงานกรมส่งเสริมการเรียนรู้ประจำปีนี้ เพื่อให้ประชาชนได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ มีความสุข พร้อมเข้าสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต